ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งศูนย์สองเจ็ดกลับบ้าน เมื่อได้ยินว่าหลินหยุนแสดงอา จากนั้นต่อหน้านายพลที่มีความสามารถนี้สะบัดมือข้อมูลในกล่องขนาดใหญ่เหล่านั้นก็หายไป นายพลผู้มีความสามารถตกตะลึงอยู่นานก่อนจะอุทานออกมาท่านเทพแห่งสว่างที่เคารพนี่คือเวทมนต์ใช่หรือไม่ นายไปได้แล้วหลินหยุนพูดอย่างไร้ความรู้สึก ครับผมขอลา หลินหยุนใช้เวลาอีกหนึ่งวันเพื่อฟื้นจากอาการบาดเจ็บพลังของกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ในร่างกายได้ขจัดออกจากร่างกาย จากนั้นก็ไปรวมตัวกับคานอตวินเลียมและคนอื่นๆหลังจากพบคานอตวินเลียมหลินหยุนถึงรู้ว่าตางอู่กับชูเหอดูเหมือนจะมีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำและได้กลับไปประเทศจีนแล้ว อ้อจริงสิ ตอนที่เขาสองคนกำลังจะจากไป พวกเขาฝากข้อความให้คุณบอกให้คุณรีบกลับไปที่ประเทศจีนคานอตวินเลียมพูดอย่างไม่แยแส ดวงตาของหลินหยุนเย็นชาเล็กน้อย ตางอูกับชูเหอทั้งสองคนเป็นคนในสำนักหลงถังสองสามวันนี้พวกเขาจะต้องติดต่อกับคนในสำนักหลงถังมีธุระต้องไปก่อนมันก็ไม่แปลก อย่างไรก็ตามพวกเขาเสนอให้เขารีบกลับไปประเทศจีนโดยเร็วที่สุดและข้อความโดยประโยคที่เปิดเผยออกมาค่อนข้างผิดปกติ ดูเหมือนว่าต้องเป็นคนที่ได้ยินว่าฉันตายแล้ว ก็รู้สึกกระสับกระส่าย มีค่ายกลกระบี่ล้างผลาญห้าธาตุแม่และคนอื่นๆคงไม่ตกอยู่ในอันตราย พอดี ครั้งนี้ฉันจะได้รู้ว่าในช่วงวิกฤตหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ใครคือคนที่ภักดีต่อฉันที่สุด คานอตวินเลียมกลอกตาสัมผัสถึงออร่าสังหารอันเยือกเย็นบนร่างของหลินหยุนและยักไหล่จะมีคนโชคร้ายอีกแล้ว หลินหยุนเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าไปกันเถอะกลับบ้าน ไปคานอตวินเลียมแสดงสีหน้าทนไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เจออีหลิงนานแล้ว เธอคงคิดถึงฉันมาก ในขณะนี้ในดินแดนประเทศจีน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาประจีนได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นับตั้งแต่หวังซูเฟินกับซูจือเหลียงและคนอื่นๆได้ซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ตึกว่างเยเว่ ผู้แข็งแกร่งแดนเทพสิบแปดคนหาวิธีที่จะทำลายค่ายกลมาตลอดหลังจากค้นหายังไร้ประโยชน์พวกเขาถึงกับจะขุดทะเลสาบเยยา อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกมันจะทำลายขนาดไหนค่ายกลรวมพลังห้าธาตุพระสวรรค์พรสวรรค์จะซ่อมแซมเสร็จขบวนค่ายกลที่ถูกพวกเขาทำลายไปเสมอ และค่ายกลกระบี่ล้างผลาญห้าธาตุได้สกัดกั้นการโจมตีของพวกมันมาตลอด ค่ายกลทั้งสองรูปแบบนี้เหมือนค่ายกลที่แข็งแกร่งที่มีทั้งการป้องกันและการโจมตี เสริมซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบ แดนเทพสิบแปดคนที่แข็งแกร่งไม่สามารถเข้าไปได้แต่ว่าหวังซูเฟินและคนอื่นๆก็ออกไปไม่ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าหวังซูเฟินสามารถโทรศัพท์และสั่งการชางฉองกรุ๊ป แต่ว่าภายใต้การคุ้มครองที่ไม่มีกองกำลังในเวลาอันรวดเร็วก็พ่ายแพ้ให้กับหวังเซิ่งเฉียนและคนของเขา คนเก่าแก่มากมายในชางฉองกรุ๊ปอยู่ในสถานการณ์บังคับเลือกที่จะทรยศ ในบรรดานี้มีผู้มีอิทธิพลใหญ่ในเจียงเป่ยอย่างหูเหวยซินผู้มีอิทธิพลใหญ่ในหวังเซิ่งเฉียนเฉิงอยู่ผู้มีอิทธิพลใหญ่ในเซียงเฉิงแม้แต่เซินเหยียนผู้มีอิทธิพลใหญ่ในกวางหนัน แม้แต่เจียงสงก็ยอมจำนนต่อแรงกดดันของยอดฝีมือระดับสูงที่ตระกูลหวังเชิญมา แน่นอนยังมีอีกหลายคนที่ยอมตายดีกว่ายอมจำนน แต่ว่าชะตากรรมของพวกเขาสามารถจินตนาการได้ ควีนจินก็สิ้นพระชนด้วยน้ำมือของผู้แข็งแกร่งแดนเทพเจ้าสูงสุด อย่างไรก็ตามโชคดีที่กองกำลังยับยั้งของเจ้าหน้าที่รัฐจีนยังคงอยู่ที่นั่นบุคคลนั้นสังหารเฉพาะควีนจินเพื่อเบ่งอำนาจจากนั้นก็ไม่กล้าสังหารคนอื่นอีก ในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่รัฐจีนทำได้เพียงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เพราะ ควีนจินก็ถือว่าเป็นนักบู๊ท่านหนึ่งเช่นกัน และกลุ่มคนชางฉองที่หลินหยุนก่อตั้งขึ้นมาหลังจากที่ซูจือเหลียงจากไปแล้วส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะทรยศ เพราะว่าคนเหล่านี้จำนวนมากถูกครอบงำโดยความแข็งแกร่งของหลินหยุนไม่ได้จงรักภักดีอย่างแท้จริง ตอนนี้ประเทศจีนที่มีชื่อเสียงมีเพียงชางฉองกรุ๊ปเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งสามารถบดขยี้สี่ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ได้ตอนนี้เกือบจะเหลือแค่ชื่อเท่านั้น มีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงต่อต้านอย่างดื้อรั้น และตระกูลหลินในฝั่งอูซุก็ถูกรังแกเช่นกัน นายท่านหลินถูกตีจนได้รับบาดเจ็บหลังจากซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ตึกว่างเยเว่ตระกูลที่เคยพ่ายแพ้ให้กับตระกูลหลินเหล่านั้นด้วยการสนับสนุนจากตระกูลหวางได้ออกมากดดันตระกูลหลินอย่างไม่กลัวตาย ตระกูลหลูและตระกูลเซินนั้นบังอาจที่สุด สองตระกูลนี้และตระกูลฉินสามตระกูลนี้แต่เดิมเป็นลูกน้องของตระกูลกู่แห่งเมืองหยุนเฉิง เจ้าบ้านตระกูลฉินถูกหลินหยุนฆ่าแล้วและทั้งสองก็หมดสติไปทันทีหลินหยุนไม่ได้ฆ่าพวกเขา หลังจากที่ตระกูลกู่กับตระกูลหลินได้จับมือคืนดีกันเจ้าบ้านกู่ก็แยกตัวจากทั้งสองตระกูล ไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลกู่ ทั้งสองตระกูลก็พ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในเวลานี้ตระกูลหวางได้มาหาพวกเขา เมื่อรู้ข่าวว่าหลินหยุนตายแล้วพวกเขาก็หาผู้สนับสนุนที่ใหญ่กว่าตระกูลกู่ทั้งสองตระกูลได้แสดงความเป็นเศรษฐีใหม่กดดันตระกูลหลินสุดชีวิต ธุรกิจของตระกูลหลินสิ้นสุดลงแล้ว แต่ว่าตระกูลหลูกับตระกูลเซินไม่คิดที่จะปล่อยตระกูลหลิน พวกเขาให้คนไปหาเรื่องและทำให้ตระกูลหลินขายหน้า รุ่นน้องของตระกูลหลินทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกจะถูกทุบตี ทำให้พวกเขาอับอายขายหน้าทุกที่ด่าทอและใส่ร้ายป้ายสีจนคนในตระกูลหลินทั้งโกรธและอับอายจนหน้าแดง และเมื่อพวกเขาขัดขืนเล็กน้อยก็จะถูกเฆี่ยนตีด้วยแผนการที่วางไว้ทันที ตอนนี้บางคนในตระกูลหลินที่ไม่หนักแน่นพอถึงกับถูกบังคับจนเตรียมหลบหนี อาจกล่าวได้พลังอำนาจที่เกี่ยวข้องกับหลินหยุนในครั้งนี้ได้รับผลกระทบหนักที่สุด แม้แต่ผู้ที่ต่อต้านอย่างดื้อรั้นเหล่านั้นในตอนนี้ก็ถูกกดขี่โดยผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหวาง สำนักงานใหญ่ของชางฉองกรุ๊ปตอนนี้ถูกครอบครองโดยตระกูลหวาง ฉินหลันพาผู้ที่ภักดีต่อชางฉองกรุ๊ปถอยกลับไปที่สำนักงานเดิมของบริษัทตงหวางกรุ๊ป ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งศูนย์สองแปด เขากลับมาแล้ว เจียงเป่ย นี่เป็นจุดแรกที่หลินหยุนแวะมาหลังจากกลับมาจากทางเหนือ หูเหวยซินผู้มีอิทธิพลใหญ่ในเจียงเป่ยบุคคลที่ยอมจำนนต่อหลินหยุนและยังเป็นผู้บริหารระดับสูงของชางฉองกรุ๊ป หูเหวยซินคนนี้มีงานอดิเรกพิเศษที่ชอบคือเช่นเดียวกับโจโฉชอบภรรยาคนอื่น ในขณะนี้หูเหวยซินอยู่ในคฤหาสน์ของเขากอดซ้ายอุ้มขวาแน่นอนว่าผู้หญิงที่ดูเป็นผู้ใหญ่สองคนนี้ในวัยประมาณสามสิบก็เป็นภรรยาของคนอื่นด้วย ผู้หญิงสองคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาใจหูเหวยวินอย่างไรก็ตามในเจียงเป่ยไม่มีใครกล้าที่จะยั่วยุผู้มีอิทธิพลใหญ่แห่งเจียงเป่ยคนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ผู้มีอิทธิพลใหญ่แห่งเจียงเป่ยคนนี้ก็ได้พึ่งพิงตระกูลหวางซึ่งเป็นผู้นำสี่ตระกูลใหญ่ หูเหวยซินอยู่ภายใต้การบัญชาของหลินหยุนได้เก็บกดอารมณ์มาเป็นเวลานานและในที่สุดก็มีโอกาสปลดปล่อยอารมณ์ออกมาเต็มที่ ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดหูเหวยซินเพลิดเพลินกับการนวดของผู้หญิงทั้งสองคน จุดบุหรี่ให้ตัวเองสูดลมหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงกลิ่นยาสูบที่เข้ามาในจมูกและปากของเขาและรีตาลงอย่างสบายใจ หืมปรมาจารย์หลินก็คือคนงี่เง่า มีพลังแข็งแกร่งที่น่าทึ่งเช่นนั้น ถึงกลับไปที่ทุ่งน้ำแข็งตอนเหนือสุดในรัสเซียซึ่งเป็นสถานที่ห่วยแตกเช่นนั้นเพื่อไปหาที่ตาย อยู่ในประเทศจีนเพลิดเพลินกับไวน์และสาวงามและคฤหาสน์เลิศหรูเช่นนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ผู้หญิงสองคนนั้นยิ้มอย่างมีเลสไนปรมาจารย์หลินเป็นสุดยอดเทพเซียนการแสวงหาของเทพเจ้ากับมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเรานั้น มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หูเหวยซินยิ้มอย่างชั่วร้ายและเอื้อมมือไปจับหน้าอกของผู้หญิงแล้วคุณชอบเทพเซียนหรือคุณชอบพี่ชายอย่างฉัน ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอย่างมีเลสไนและมุดเข้าไปในอ้อมกอดของหูเหวยเซียนฉันเป็นมนุษย์ธรรมดาแน่นอนต้องชอบแบบพี่ชาย หูเหวยซินยิ้มและจับตัวผู้หญิงคนนั้นที่ใดที่หนึ่งน่าเสียดายถ้าฉันมีพลังเหมือนปรมาจารย์หลิน กูจะจัดการผู้หญิงเป็นร้อยในหนึ่งวัน ไอ้หนุ่มนั่นไม่รู้จักใช้ประโยชน์สิ้นเปลืองของเปล่าๆหูเหวยซินเล่นกับผู้หญิงสองคนอย่างได้อารมณ์เต็มที่ไม่ได้สังเกตว่าประตูห้องถูกเปิดในตอนไหน ร่างหนึ่งยืนอยู่อย่างเงียบๆที่ประตูได้ยินคำพูดของเขาจนหมด จู่ๆก็มีลมกระโชกแรงหูเหวยซินที่อยู่บนเตียงก็รู้สึกเย็นที่คอเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ ได้เหลือบมองไปที่ประตู เมื่อเห็นสิ่งนั้นชั่วขณะหูเหวยซินก็ตกตะลึง ใคร เมื่อหูเหวยซินเห็นหน้าตาคนที่มาชัดเจน ชั่วขณะก็ตกใจและร้องเสียงดังหลินปรมาจารย์หลิน นายนาย นายเป็นคนหรือผีกันแน่ หลินหยุนดูเฉยเมยหูเหวยซินผู้มีอิทธิพลใหญ่แห่งเจียงเป่ย แกตายได้แล้ว ไม่ไม่ปรมาจารย์คุณฟังฉันอธิบายฉันไม่มีทางเลือกถึงต้องเข้าร่วมตระกูลหวังฉันถูกบังคับ ในที่สุดหูเหวยซินก็ตั้งสติได้ที่แท้หลินหยุนยังไม่ตาย หลินหยุนไม่ฟังคำอธิบายของเขามีแสงสีแดงส่องประกายและดาบเฮาเทียนก็ปาดลงคอของเขาโดยตรง ความเฉียบคมที่สุดยอดทำให้คอของหูเหวยซินมีเพียงเลือดหยดเล็กๆไหลออกมาแต่ว่าเขาได้หมดลมหายใจแล้ว อะ ฆ่าคนแล้ว ผู้หญิงสองคนกรีดร้องด้วยความสยดสยองและหนึ่งในนั้นก็ตาเหลือกและหมดสติไป หลินหยุนหันหลังและเดินจากไป ไปสถานที่ต่อไป จงโจสำนักงานใหญ่ชางฉองกรุ๊ป ตั้งแต่ครึ่งเดือนก่อนฉินหลันถูกบังคับให้ออกจากสำนักงานใหญ่ชางฉองกรุ๊ป เจียงสงถูกตระกูลหวังแต่งตั้งให้เป็นลูกน้องตระกูลหวังผู้รับผิดชอบชางฉองกรุ๊ป เจียงสงคนนี้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมหัวสูงเย่อหยิ่ง และเดิมทีภูมิหลังก็ไม่ดี ในตอนแรกเห็นความแข็งแกร่งของหลินหยุนและภักดีต่อหลินหยุนมาโดยตลอด โดยเฉพาะก่อนที่หวังซูเฟินจะจากไปเจียงสงมีทัศนคติที่ดีในการอยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับชางฉองกรุ๊ป แต่หลังจากที่หวังซูเฟินจากไป เมื่อตระกูลหวังได้เชิญแดนเทพเจ้าผู้แข็งแกร่งมายืนอยู่ในสำนักงานใหญ่ของชางฉองกรุ๊ป ขณะที่ควีนจินสิ้นพระชนต่อหน้าพวกเขา เจียงสงเพิ่งค้นพบว่าที่แท้เขายังเป็นผู้มีอิทธิพลใหญ่ในหลินโจวที่มีนิสัยอันธพาลคนนั้น เขาไม่ใช่ฮีโร่และไม่มีความกล้าหาญที่จะเป็นฮีโร่ ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญกับการขู่ฆ่าและแรงจูงใจจากผลตอบแทนที่สูงเจียงสงเลือกที่จะทรยศ และแม้แต่อำนาจควบคุมน้ำแห่งชีวิตก็ได้ส่งมอบออกไป แม้ว่าในตอนแรกจะไม่เคยชินแต่ว่าหลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเจียงสงก็เริ่มคุ้นเคยกับฐานะใหม่ของตัวเอง นอกจากนี้สำนักงานชางฉองกรุ๊ปที่ฉินหลันเป็นผู้รับผิดชอบก็เริ่มเข้าไปโจมตี และประสบความสำเร็จในการทำให้ฉินหลันและคนอื่นๆบีบบังคับจนต้องไปอยู่บริษัทตงหวางกรุ๊ปซึ่งเป็นสำนักงานเดิม ในสำนักงานเจียงสงกำลังดูข่าวล่าสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบิดนิวเคลียร์ที่จุดชนวนที่รัสเซีย แม้ว่าข่าวนี้สำนักนักข่าวทั่วไปเป็นคนแพร่ออกมาและไม่มีอำนาจน่าเชื่อถือเหมือนของรัฐแต่หลังจากที่เจียงสงดูจบมักจะรู้สึกไม่สบายใจเสมอ กล่าวอีกในหนึ่งหลังจากที่เขาเลือกที่จะทรยศก็รู้สึกไม่สบายใจมาตลอด ไม่มีอะไรเพียงเพราะเงาร่างคนบางคนสูงเกินไป เป็นเหมือนภูเขาใหญ่ที่กดทับหัวใจเสมอมา เจียงสงส่ายหน้าไม่ใช่เขาแน่นอนเขาตายไปแล้ว เขาเสียชีวิตเมื่อครึ่งปีที่แล้ว เจียงสงปลอบใจตัวเองเช่นนี้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถบังคับให้ฉินหลันและคนอื่นๆไปจากจงโจวได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมทำเช่นนั้น เจียงสงรู้ดีว่าที่ทำเช่นนี้เพราะเขายังไม่สามารถเชื่อสนิทข่าวการเสียชีวิตของบุคคลนั้น คนที่เป็นเหมือนเทพมารนั้นจะเสียชีวิตอย่างง่ายดายขนาดนั้นได้อย่างไร ในเวลานี้มีคนเดินเข้ามา เขาเป็นคนที่ตระกูลหวังจัดให้มาเป็นผู้ช่วยของเจียงสงพูดตรงๆก็คือคนที่คอยจับตาดูเจียงสง ท่านเจียง เมื่อไหร่คุณจะขับกำลังคนที่เหลือของชางฉองกรุ๊ปออกจากจงโจว น้ำเสียงของชายคนนั้นค่อนข้างไม่พอใจ เห็นได้ชัดว่าเขาสังเกตเห็นบางอย่าง เจียงสงเหลือบมองเขา และพูดอย่างเคร่งขรึมคุณมีหน้าที่คอยช่วยเหลือฉันเท่านั้น ฉันทำอะไรไม่ต้องการให้คุณมาสอน ชายคนนั้นเยาะเย้ยเจียงสงต่อหน้าฉันไม่ต้องมาเสแสร้ง พูดตรงๆคุณเป็นแค่สุนัขที่ตระกูลหวางของฉันเลี้ยงไว้ก็เท่านั้น แม้ว่าจะเป็นสุนัขที่ตระกูลหวางเลี้ยงไว้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณจะยั่วยุได้ ตอนนี้ไสหัวไปมิฉะนั้นอย่ามาโทษฉันที่หยาบคายเจียงสงโกรธมาก ชายคนนั้นดูเหมือนจะกลัวเจียงสงเล็กน้อยทำเสียงเย็นชาไม่กล้าที่จะตอบโต้หันหลังกลับและจากไป เจียงสงยังไม่หายโกรธมองดูแผ่นหลังของบุคคลนั้นที่จากไปกำหมัดไว้แน่น ถ้าตอนนั้นฉันเข้มแข็งกว่านี้ฉันคงไม่ต้องมารองรับอารมณ์คนชั้นต่ำอย่างแก หลังจากที่ควีนจินถูกสังหารเจียงสงก็กลัว ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะยอมจำนน แต่ชายแข็งแกร่งคนนั้นของตระกูลหวางไม่ได้ฆ่าคนต่อ บรรดาผู้ที่ภักดีต่อปรมาจารย์หลินตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าสถานการณ์ของพวกเขาจะไม่ดีเท่ากับเจียงสงและตกอยู่ในอันตรายจากการถูกฆ่าล้างมาตลอด แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ขี้ขลาดเหมือนที่เจียงสงประสบอยู่ ตอนนี้เสียใจมันสายเกินไปแล้ว จู่ๆก็มีเสียงหนึ่ง ดังอยู่ในออฟฟิศของเจียงสง น้ำเสียงที่ไม่แยแสนั้นไร้อารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ เสียงนั้นแว่วเข้ามาในหูของเจียงสงมันเหมือนกับถูกฟ้าผ่า เพราะเสียงนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน แม้ว่าเจียงสงจะกลายเป็นขี้เถ้าก็จะไม่มีวันลืมมัน ร่างของหลินหยุนออกมาจากอากาศปรากฏอยู่หน้าโต๊ะของเจียงสงมือสองข้างไขว้หลังมองเจียงสงอย่างไร้ความรู้สึก ปรมาจารย์หลิน คุณยังมีชีวิตอยู่เหรอ เยี่ยมมาก เจียงสงลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้นทันทีมองหลินหยุนด้วยความดีใจและประหลาดใจ แต่ว่าทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างและก็หุบรอยยิ้มบนใบหน้าทันที จากนั้นเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้ หลินหยุนพูดเบาๆฉันยังมีชีวิตอยู่คุณไม่ควรมีความสุข ชั่วขณะดูเหมือนเจียงสงจะสูญเสียกำลังทั้งหมดและหน้าตาก็ดูแก่ไปมาก ใช่สิฉันไม่ควรมีความสุขฉันควรจะกลัว ฉันเกือบลืมไปเลยว่าฉันเป็นคนทรยศ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ